และที่นี่เลยค่ะเจ๊อึ่ง seafood กองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราตามไปข้างในกันเลยค่ะ
ออกมา
มานี่ อย่าหนีนะลูกนะสดๆจากในบ่อ มันสดจริงๆค่ะ โอ้โหพี่ตุ๊กตามานั่งรอเลยพี่ตุ๊กตาแอบทานไปแล้วคะเนี่ย
ยังเลยโอ้โหอาหารน่าทานมากแต่เดี๋ยวก่อนเราต้องมารู้จักเจ้าของร้านกันก่อนดีเปล่าใช่แล้้ว
โอเคได้อ๋ออยากเห็นแล ว
สวัสดีจ้าออยตา
สวัสดีค่ะคุณอึ่งสวัสดีค่ะโอ้อาหารหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะโอ้น้องออยเดี๋ยวเราต้องมาถามพี่อึ่งกันก่อนดีกว่าว่าแต่ละ
สวัสดีค่ะ แต่ละเมน
เมนูเนี่ยูเป็นยังไงบ้าง
แล้วมีจุดเด่นตรงไหน้บ้าง
ใช่แล ว
ข้าวผัดปูนะคะหนูได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าปูเนี่ยกินมาทานตามฤดูกาล
น้องออยดู
ค่ะ
จะได้เนื้อปูที่แน่น
ใช่
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากให้พี่อึ่งว่าฤดูกาลที่ปูเขาจะเนื้อแน่นๆเนี่ยค่ะเป็นฤดูกาลไหนบ้างอะคะ
ก็คือหน้าเนี้ยค่ะช่วง ขึ้นลมแรงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปูมันจะเยอะปูมันจะออกเดินหน้าเนี้ยค่ะแล้วก็ตัวจะใหญ่
อ๋อ อ๋อหน้านี้เลยคือเป็นช่วงของเดือนสิงหาเลยหรือเปล่าคะหรือว่ากรกฎาสิงหา
ก็คือช่วง ตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อกรกฎาสิงหาเลยใช่ไหมคะแน่นมากใช
ค่ะ เรามาเมนูต่อไปเลย
่
ตัวนี้นะคะก็คือปูม้านึ่งนะคะปูม้านึ่งตัว่นี้ก็จะเห็นว่าขนาดไซส์ของปูเนี่ยถ้าเรามาตามฤดูกาลเนาะพี่ตาเราจะได้ทานกันตัวแน่นๆอย่างนี้เลย
ใช ใช่ แน่น
นี่อาวุธลับค่ะไว้เฉพาะ
เอาผลลัพธ์ค่ะ
ๆอาวุธลับอ๋อ
ปูค่ะ คนไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรนี่ค่ะ
เออเหรอคะโอ้ดีจังเลยอ่ะ
เริ่มจากหยิบเลยนะคะหยิบมาค่ะ
ให้ดูนะคะ
ค่ะค่ะ
สังเกตไปที่ว่า
อันนี้
ต้องไปแกะ
จะ
จะเป็นปู
แกะ
แกน
ตัวผู้
นี้ก่อนอ๋อไปจับตัวผู้
กลางนะคะแกนกลางของตัวปูค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อปูตัวผู้นะคะสังเกตยังไงคะ
อ๋อปูตัวผู้
ตัวผู้มันอันนี้มาปิ้งเนี่ยมันจะเล็กค่ะแต่อันนี้คือจะเป็นตัวเมียอันนี้จะเป็นปูไข่
อ๋อตัวเมียจะโตกว่าใช่ไหมคะจะใหญ่กว่า
มันปิ้งนี่มันจะใหญ่กว่า
อ๋อ โอเคค่ะ
จะไม่เหมือนกัน
อืม
เราชอบทานไข่
มีไข่ คือตัวเมียเนี่ยจะ
ชอบทานไข่ตัว
ค่ะ
มีไข่ใช่ไหม
เมีย
ค่ะตัวเมียมีไข่
คะอ๋อค่ะโอ้โห
ค่ะ
ไข่น่าทานมากเลย
กำลังอุ้มท้องเลย
<laughs> โอ้แกะง่ายมากเลย
เชิญทาน
ค่ะ
นะน้อง
ได้เลยค่ะ
ทานง่ายค่ะจากแกนกลางนะคะเราก็เริ่ม
ออย
ทานได้เลย
เออ
มาทุบ
ค่ะ
เก็บทุบ
ที่ก้ามปูค่ะ
กล้ามปูโอ้
ออก
เนี่ยค่ะ
ยง่ายมากเลยค่ะ
มาง่ายนิดเดียว
ค่ะ
โอ้โห
โอ้
นี่จ้า
ให้หนูเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะ
ลองเลย
น้ำจิ้มนะคะตัวนี้น้ำจิ้ม seafood สูตรเด็ดของที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเอาแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
นี่คำนี้จะป้อน
ขอบคุณค่ะ
พี่ตาหรือว่าเอาทานเองแล้วกัน
เอ๊ะ
อร่อยมากค่ะเปรี้ยวอมหวานแล้วก็สมกับที่รอคอยจริงๆค่ะพี่อึ่งค่ะ
จาน
ต้องลองบ้างแล้ว
ค่ะ
จาน
ขอน้ำจิ้ม
จริงค่ะ
มาก็ได้
หน่อย น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้ม seafood เลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช้ตำสดๆแล้วก็มะนาว
อ๋อใช้ตำสดๆเลย
ใช้มะนาวสดมะนาวลูกเลยค่ะ
ใช้การตำนะคะที่นี่ไม่ปั่นค่ะไม่ปั่น
ใช้การตำไม่ปั่นจะได้แบบว่าเนื้อพริกแบบว่าสดๆเลย
ใช่ค่ะ
ชอบรสชาติไหนสั่งได้ค่ะจะตำใหม่ๆสดๆค่ะ
สั่งได้ด้วยพี่อึ่งใจดีตามใจพวกเรามากนะคะคุณผู้ชม
อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมมันมีรสแบบหอมแล้วก็หวานเนื้อป
ใชู่ค่ะ
แล้วก็จะมีแบบรสชาติของเปรี้ยวนิดนึงเผ็ดนิดนึงของรสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
เนื้อปูใช่แล้วเนื้อปูสังเกตนะคะว่าจะไม่แบบไม่หลวมอะค่ะปกติเราพวกปูมาเนี่ยมันจะหลวมๆอันนี้เนื้อแน่น
ใช่ จะหลวมอันนี้เนื้อแน่นมากเลย
เบียดกับก้ามเลยค่ะ
ใช่แล้วน่าทานมากๆเลยนะคะ
เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อะไรค่ะ
ตรงนี้เลย
อันนี้อะไรคะพี่อึ่ง
อันนี้เป็นปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวค่ะ
อ๋อค่ะ
ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวโอ้จะเห็นได้ว่า
ค่ะ จะคัดเอาแต่ไข่แน่นๆ
อ๋อไข่แน่นๆเลยโอ้โหไข่ล้วนๆเลยนะคะแบบว่า
ไข่ทะลักเลยทีเดียว ค่ะ น่าทานค่ะ
ได้ทานแบบโอ้โหอร่อยมากกรุบๆเลยโอ้โห
เรียกว่าทะลักเลยพี่ตา
นะ
เดี๋ยวเราเก็บน้ำลายกันไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวต่อไปเลยค่ะเมนูต่อไปเอาตัวนี้เลยไหมคะ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว เมนู อ้าวได้เลย
เอาตัวนี้เลยดีกว่าค่ะเพราะว่า
อันนี้เป็นอะไรคะเป็น
เห็น
อันนี้
ลักษณะ
ไข่
ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
อ๋อเรียวเซียว
ไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ
ค่ะเราได้เอามายำ
ตัวนี้เอามายำ
เอามาย
ค่ะ
นะคะ
ำ
มันก็จะเป็นรสชาติที่ได้เปรี้ยวแล้ว
ค่ะ
เปรี้ยว
ก็เหมือน
เปรี้ยวหวาน
หวาน
กรุบกรุบ
นะคะ ค่ะรสชาติ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะนิ่มๆพอเข้ากับน้ำจิ้มเรามันได้รสชาติ
อ๋อค่ะ ก็จะอร่อยเลยขอบคุณค่ะ
เมนูต่อไปเลยค่ะอยู่ในหม้อนี้
อันนี้เป็นกุ้งต้มยำมะพร้าวอ่อนค่ะ
อ๋อ ค่ะอ๋อมะพร้าว
อ๋อค่ะมะพร้าวอ่อนนี่ไงคะ
มันจะได้ความหอม
อ่อน
เดี๋ยวออยขอให้เห็นภาพนะคะให้
หวานของมะพร้าวค่ะ
ใช
คุณผู้ชมเห็น่ภาพกันหน่อยนะคะมะพร้าว
ค่ะ
โห
อ่อนนี่ค่ะ
แบบดูสิคะ
จะอยู่บน
มะพร้าวค่ะ
เนื้ออ่อนจริงๆเลยอะค่ะขอคุณผู้ชม
ด้านหน้าเลยนะคะอ่อนจริงๆค่ะ ไม่เป็นมะพร้าวที่แบบ
นะ
ดูค่ะมันแบบว่าเหมือนกับละลายไปกับน้ำได้เลยค่ะ
ใช่ แล้วทานไปเนี่ยละลายในปากเลย
ใช่ละลายในปากเลยค่ะพี่ตาพี่ตาค่ะเมนูต่อไปเลย
โอเค ค่ะเมนูต่อไปโอ้โหนี่หน้าเลยตรงหน้าเรานี่เลย
ออยเดินเข้ามานี่เห็นเลยค่ะว่ามันน่าทานแล้วกลิ่นนี่โชยเตะจมูกเลยค่ะ
โอ้โห น่าทานมาก หอมมากๆเลยค่ะอันนี้เป็น
อันนี้เรียกกั้งกระดานผัด
เครื่องกระดานผัดพริก
พริกเกลือค่ะ
กั้งกระดานผัดพริกเกลือแล้วตัวนี้ค่ะออยสังเกตว่าก็มีคนทำเยอะแต่ว่าของเราเนี่ยแตกต่างจากย่านนี้
เกลือ
ค่ะแตกต่างค่ะเพราะว่าส่วนมากคนก็จะทอดกระเทียมทอดอะไรเนี่ย
ยังไงคะ
อ๋
ค่ะแต่
อ๋อค่ะ
อ
อย่างผัดพริกเกลือเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเมนูใหม่ที่ทำให้ไม่เลี่ยน
เมนูใหม่อ๋อเหรอคะ
ได้รสชาติความ
ทำให้ไม่เลี่ยน
เมนูใหม่ของที่นี่เลยใช่
หวานของก้าง
ค่ะ
ไหมคะถ้าว่ามาที่นี่ก็ต้องมาทานที่ร้านเจ๊อึ่งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะต่อไป
ค่ะอันนี้เป็น
อันนี้เป็นหอยนางรมทรงเครื่อง
หอยนางรม โอ
ทรงเครื่องจะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม
้ น้องออยน้องออยดูสิ
สังเกต
จะใช้หอยนางรมทรง
โอ้โหหอยจะ
คืออย่างนี้พี่ตาเวลาหนูไปเนี่ยทางภาคใต้นะมันจะเห็นเป็นแบบ
ตัว
สีขาวๆใช่ไหมอ๋อ
หอยนางรมสีขาวๆใช่ไหมคะแต่คราวนี้ แตกต่างตรงที่
ใช้แล้วให้คุณผู้ชมดูสิ
แตกต่างตรงสีค่ะ ก็เลยจะถามพี่อึ่งว่า
สีค่ะคุณผู้ชม
อย่างเงี้ยเขาเกิดมาจากธรรมชาติแท้ๆเลย
โอ้โห
ใช่ค่ะนี่หอยมาจากธรรมชาติค่ะ
หรือเปล่าคะ ค่ะ
ธรรมชาติเลยใช่ไหมคะอืม
เนื้อมันก็เลยจะ สีคล้ำนิดนึงจะไม่ขาวค่ะ
อ๋อค่ะ อ่าฮะ
แล้วรสชาติเขาก็จะแบบได้รู้สึกถึงความสด
หอยธรรมชาติ
ความสดใช
ใช่
อร่อย่ ค่ะ
เพราะมันจะเป็นหอยเป็นๆเลย
เป็นตัวใหญ่ด้วยอ๋อใช่ไหมคะ
นี่ค่ะดูเลยค่ะทั้งไซส์และสีค่ะแตกต่างค่ะร้านเจ๊อึ่งค่ะ
ใช่ ต้องทานใช่
ค่ะนี่คือหอยนางรมสดๆนะคะ
อือหือ
เวลาทานค่ะเวลาทาน
เราก็เริ่ม
มีเครื่องเคียง
แล้ว
จาก
ก็คือ
ก็
พริกเผาค่ะ
น้ำพริกเผา
พริกเผาหน่อยนึง
อือหือ
ก็
น้ำจิ้มซี
น้ำจิ้มซีฟู
จิ้ม
ฟู้ดสูตรเด็ด
้ด
ค่ะก็จะมี
เจ๊อึ่งซีฟู้ดค่ะ
กระเทียมเจีย
หอมค่ะอันนี้หอมเจียว
ว อ๋อหอมเจียว
หอมเจียว
เจียว
มันจะหอมหอม
ค่ะ ก็
หรือว่าต้องทานแบบใส่เยอะๆเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็กระถินใช่ไหมคะ
ค่ะใส่เยอะๆค่ะ
ผักกระถินใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าหอยนางรมอ่ะมันมีคอเลสเตอรอลแต่เราทานกับหอมเจียวเยอะๆ
ค่ะ
อ๋อมันก็จะลด
หอมเจียวช่วยลด
ลด
อ๋อ
ค่ะค่ะ
คอเลสเตอรอล
โอเคเลย
ไม่อ้วน
ไม่อ้วน
ลองทานดู
ค่ะ
เลย
อื
เนี่ย
มจริงๆเลยค่ะ
นี่ด้วยอ่ะกินนี้ อืม
ทานซะว่าคิดเป็นถึงคนที่บ้านเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
confirm ค่ะ confirm จริงๆเพราะว่าหอมเจียวเนี่ยพอมันใส่
รสชาติมัน อืม
กับหอยนะคะที่เรียกได้ว่ามาจากทะเลโดยตรงสดๆเนี่ย
อืม
เวลาทานเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกจริงๆว่าเราเหมือนเรามาสัมผัสทะเลแล้ว
ใช่อืมค่ะ
ค่ะ หอยนางรมทรงเครื่องค่ะเราผ่านไปต่อเลยค่ะอันนี้คือเมนู
อันนี้เป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะ
ข้าวราดน้ำปลา
อ๋อพี่ตาดู
ค่ะ
ตัวนี้พี่ตากลัวอ้วนไม่ใช่เหรอคะ
โอ้
ทานปลาอันนี้ไม่อ้วนเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะน้องออยไม่อ้วนเลยแล้วปลาก็มีประโยชน์ด้วยนะน้องออยใช่แล้ว
สบาย ใช่ DN เอ้ย DHA ค่ะพี่ตา
<laughs>
นี่ค่ะแล้วก็คือตัวนี้ก็คือเราก็
ค่ะ
ค่ะเป็นตัวราดนะคะ
ราดลงไปนะคะ
ค่ะอันนี้เราก็แยกไม่ต้องไปราดก็ได้
ใช่ ไม่ต้องไปราดใช่ไหมคะ
ค่ะน้ำ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
สังเกตได้ว่ามันฟู ฟูอย่างเห็นได้ชัดนะคะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ค่ะ
ฟูขึ้นมาเลย
แล้วร้านเจ๊อึ่งนี่เปิดมานานหรือยังคะ
ก็เข้า20 ปีแล้วค่ะ
20 ปีแล้วโอ้เหรอคะโอ้
20 ปีเรียกว่าเหมื
โอ้ นานมากเลยเนอะใช
อนแบบว่าบุกเบิกเลยใช่ไหมคะ
่
ใช่ใช่
แล้วก็พี่อึ่งนี่คือเริ่มจากที่ว่าเราเป็น
เนื่องจากชาวประมงอะค่ะ
ค่ะเป็นลูกชาว
อ๋อใช่
ค่ะ
ประมง
เป็นลูกสาว
ลูกชาวประมงเลย
เลยแท้ๆเลยใช่
ประมง
ค่ะคน
ไหมคะ
อ๋อเป็นพื้นที่เลยคน
พื้นที่เลยค่ะ
เจ้าถิ่นค่ะพี่ตา
พื้นที่ ผู้ใช่ทั้งนั้นคนพื้นที่เนี่ยก็ต้องรู้อาหารสดอยู่แล้วว่าแบบไหนสดไหมรับรองได้เลยค่ะว่าคุณผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนที่ร้านเจ๊อึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาค่ะ
ก็ ค่ะเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าจะปิดครัว3 ทุ่ม
สามทุ่ม
ถ้ามีลูกค้าเยอะก็เลทได้ค่ะแต่หลังจากนั้นลูกค้านั่งได้ตลอดนะคะค่ะ
เปิดได้ก็คือสามารถ อ๋อนั่งชมทะเลได้เลยอ๋อแต่ว่า3
ได้ตลอดค่ะ
ทุ่มเท่านั้นนะคะ
3 ทุ่มก็ปิดครัวค่ะคุณผู้ชม
จะปิดครัว <laughs> นอกจากนั้นแล้วร้านเจ๊อึ่งเนี่ยก็ยังมีการรับจัดนอกสถานที่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะรับจากนอกสถาน
อ๋อเป็นยังไง บ้างคะรับจากนอกสถานที่
ก็รับทั้งทำเป็น ทีปิ้งย่างหรือจะสั่งจองเป็นโต๊ะไปทำอาหารออกจากงานเลี้ยงอะไรเงี้ยก็ได้
อ๋อค่ะ
พี่ตาคะคุณผู้
จะที่ร้านก็ได้ค่ะที่ร้านก็รับ
อ๋อที่ร้านก็รับใช่ไหมคะ
ที่ร้านก็รับ
กรุ๊ปทัวร์เงี้ยรับหมด
อ๋อรับหมดเลยรับมาเลยนะคะค่ะ
ทัวร์รับหมดเลยนะคะ พี่ตาคะแต่คราวนี้คุณผู้ชมจะมีคำถามมาว่ารับเนี่ยเฉพาะใน
ไม่อั้นค่ะ
rayong หรือเปล่า
ในร้อนหรือใช
อ๋อทั่วป่ระเทศค่ะ
ค่ะ ทั่วประเทศเลยค่ะ
ทั่วประเทศเลยเหมือนกับมาทานที่ rayong เลยที่ร้านเจ๊อึ่ง่นะถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะมาทานอาหารที่ร้านเจ๊อึ่งเนี่ยต้องเดินทางมายังไงคะ
ใช
ก็ถ้ามาจากกรุงเทพก็จะผ่านมาทางเส้นสาย36ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะผ่านตรง IRPC ก็ตรงมาเรื่อยๆจนมาถึงสี่แยกตะพงเขาจะบอกอยู่ทางเลี้ยวลงหาดเลี้ยวขวาลงหาดได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีป้ายว่าลงหาดแม่ลำพึงใช่ไหมคะ
มีป้ายบอก ค่ะมีป้ายลงหาดแม่ลำพึง
อื มค่ะ
ค่ะมาไม่ยากเลย
มีเส้น
ใช่ไม่ยาก
ค่ะ
ทางหลวงที่ 1,000
เลยใช่ไหมคะ
1,000 1,001
ค่ะ
พี่ตาต้องแอบออยมาแน่เลยถ้ามาง่ายๆอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่แล้วหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาไม่ถูกก็สามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ งั้นถึงเวลาที่เราจะต้องแบบ โอ้ยทานกันแล้วใช่ไหม
เอาแล้วค่ะ ลาท่านผู้ชมไปแล้วเราก็
ท้องมันเริ่มร้องแล้ว
แบกท้องมาตั้งแต่กรุงเทพถึง rayong อะนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
ตอนนี้เราเรียกว่าเรียกน้ำย่อยกันไปแล้ว
อืมค่ะ
นิดๆหน่อยๆเริ่มแล้วค่ะเริ่มที่จะอยากทานทั้งจานแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะงั้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวออยกับพี่ตาและก็เจ๊อึ่งนะคะต้องขอตัวไปรับประทานทั้งหมดนี้ก่อนนะคะ
เริ่มหิว ใช่แล้วค่ะ
ยังไงวันนี้นะคะเรารายการ